ผมเนาะผมจะเอาตัวเองอะไปอยู่ในที่ที่มีคน growth mindset
คือ growth mindset
growth mindset ไม่ใช่ fix mindset ที่ว่าอย่างนี้คือดีแล้วจะเชื่อว่าอันนี้คือดีแต่ถ้า
อืม
growth mindset อย่างล่าสุดเราเห็นข่าวสตาร์
อืม
เราจะรู้แล้วว่าที่มาที่ไปเรื่องราวมันเป็นยังไง
อืม
และคุณรับได้ไหมกับการที่คุณเอา investment ของคุณทั้งพอร์ตเนี่ยมาลงที่นี่ที่เดียว ทุกการเปลี่ยนแปลงมีความเจ็บปวดเสมอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond Wealth ทุก Lifestyle การเงินที่คุณต้องรู้ครับ กับผมทิมสาลีและหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Beyond Security รายการ Beyond Wealth ครับ จะได้ไม่พลาดทุก Lifestyle การเงินที่คุณต้องรู้จริงๆครับ ต้องบอกว่าโลกเปลี่ยนไปเยอะมากครับ จากโลกยุคเก่าเข้าสู่โลกยุคใหม่ครับ ตาม topic เราในวันนี้ครับก็คือเรียนรู้วิธีการทำงานปรับตัวตามโลกยุคใหม่อย่างไรให้มีคุณภาพกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้นะครับ ก็คือคุณกฤษวณิชเดโชชัยหรือคุณป๊อปครับคุณป๊อปครับคุณป๊อปครับ
สวัสดีครับคุณทีมสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เคยเห็นวางแผนการเงินเคยเห็น การทำงานของคุณป๊อปออกทางเว็บไซต์นะฮะดูน่าสนใจมากเลยครับบริษัทวางแผนการเงินบริษัทคุณป๊อปที่ชื่อ
ครับ
Wealth Engineer นี่ทำอะไรบ้างครับ
ตอนแรกเนี่ยเราก็เป็น engineer ดีๆอยู่แล้วครับ
อืม อ๋อ เป็นวิศวะ
วางแผน วางแผนอยู่แล้วครับแต่ทีนี้พอเปลี่ยนจากการวางแผนผลิต
อืม
ทั่วไปแล้วกันบริษัทรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยเรากลายมาเป็นออกแบบชีวิตคนโดยเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับ
อืม ออกแบบชีวิตคน
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีพื้นฐานต้องคุยกันก่อนตามหลักสูตรที่เราเรียนมารู้จักลูกค้านะครับประเมินเส้นทางแล้วก็
อืม อืม จากลูกค้า อืม
implement ลงมือทำ
อืมอืม
ครับเพราะฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการที่ยาวแต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเราย่อยให้เขาเข้าใจง่ายครับ
อืมนะเพราะว่าถ้าเกิดในรูปแบบของวางแผนการเงินบางคนอาจจะเฮ้ยมันดูซับซ้อนหรือเปล่ามันดูเข้าใจยากโอเคแต่เราก็ brief นะ
ครับ
ให้กับลูกค้าให้กับคนที่สนใจให้มันดูแบบเข้าใจง่ายๆให้เป็นรูปแบบง่ายๆ
ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าเป็นสมัยคนที่สนใจจริงๆคือคนที่เขามองอนาคตหรือคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยกลายเป็นเด็กอายุ23
นี่คือสิ่งที่ ก็ครับ อืม
24เข้ามาแล้ว
อืม
ใช่ซึ่งเรางงมากว่าทำไมเขาถึงวางแผนการเงินตั้งแต่ในสมัยพวกเรา23 24เราคิดเรื่องนี้ไหมครับ
โอ้โหย้อนกลับไปนี่ ตอนนั้นยัง เตะบอลอยู่เลยฮะก็มีคิดแต่มันไม่ได้
ยัง กิจกรรมอะไรที่มันเป็นกิจกรรม burn เวลา
อืม ใช่มันเป็นเวลาไม่ได้คิดอะไรแบบจริงจังมากอะช่วงแบบสดใสของชีวิตเริ่มต้นเรียนจบทำงานใหม่ๆอืมน่าจะเป็นทำนองนั้นมากกว่าสำหรับคนทั่วไป
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ทีนี้บริษัทเราก็เลยเอา concept ของการวางแผน นะครับมาเป็นแกนหลัก
อืม
Core Business คือการ planning ครับ
การ planning
ใช่ครับและที่เหลือเนี่ยลูกค้าอยากได้
อืม
Product หรือว่าต้องการคำแนะนำเรา service เราเสิร์ฟให้เขา
อืมอืมคราวนี้เนี่ยวิธีการวางแผนการเงินวิธีการทำงานวิธีการ
ครับ
make money หลายๆอย่างมันก็ตามยุคตามสมัยเปลี่ยนไปนะ
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งก็คือการ make money การวางแผนการเงินนะฮะการปรับตัวการทำงานจากโลกยุคเก่าเข้าสู่ ยุคให้มันเหมาะสมกับปัจจุบันน่ะนะคุณป๊อปมองว่ามันแบบต้องมีการปรับตัวต้องมันเป็นยังไงบ้างครับโลกยุคเก่ายุคใหม่นะมันมีความแบบแตกต่างกันไหมเหมือนกันไหมเป็นยังไงบ้าง
สำหรับตัวผมเองเนี่ยคือ
อืม
ยุคเก่ายุคใหม่มันจะแบ่งด้วย gen เนาะ
อืมอืม
สมัยก่อนนะครับเราจะมี Gen X Gen Y Gen Z ถูกไหมครับ
ใช่
แต่ตอนนี้เรามองว่าโลกมัน seamless โลกมันเหมือนแบบทุกคนเห็นภาพทุกคนสามารถ apply ได้อยู่ที่เขาจะเปลี่ยนหรือเปล่านั้นผมเลยเปลี่ยนเป็นดูพฤติกรรม
อืม อืม อืม
ดูเทรนด์ดูเทรนด์ถ้าเราเคยเรียน
เออน่าสนใจนะอันนี้น่าสนใจ
ถ้าเราเคยดูเทรนด์นะครับมันจะเป็นยุคเกษตรกรรมยุคอุตสาหกรรมใช่ไหมครับเราจะเห็นเทรนด์ว่าคนแห่ไปทำเขาเรียกว่ายุคแรกเนี่ยปรับตัวกับธรรมชาติทำไงได้ให้อยู่กับธรรมชาติเราปลูกต้นไม้ปลูกผลผลิต
อ่าใช่ อุตสาหกรรม อืม
จนกระทั่งจุดหนึ่งมันเต็มคือเต็ม cap แล้วเลย adapt ตัวเองมาเป็นอุตสาหกรรม
อืม
ทีนี้อุตสาหกรรมจะเจอปัญหาแล้วว่าทรัพยากรต้องเล่นกับทรัพยากรให้มันพอดีให้มันสมดุลเพราะมันขาดปุ๊บหรือผลิตออกมาแล้วมีปัญหาสิ่งแวดล้อม
ครับผม
ยุคใหม่ก็จะเป็นยุคข่าวสาร
ที่ข่าวสาร
เราจะเห็นว่า Data มันเยอะทีนี้พอ Data มันเยอะเอาอีกแล้วเริ่มล้นเริ่มเต็มอัด Data ไม่อยู่
โอ้แสดงว่าแต่ละยุคนี่มันมีเรื่อง
มีเทรนด์ของมันอยู่
ของมีเทรนด์มีความอิ่มตัวของแต่ละยุคเข้าสู่สมัยเกษตรกรอุตสาหกรรมแล้วก็ยุค
ใช่ แต่ละยุค
Data
ซึ่งมันจะเจอทางตันของมันอยู่แล้วเพราะ
อ๋อ
โลกมันมีทุกอย่างมันจะมีปริมาณจำกัดถูกไหมครับ
ทุกยุคทุกสมัยมันก็จะมีแนวทางของมัน
ของมัน
มีปริมาณจำกัด
ใช่อย่างยุคที่ผมมาทำงานแรกๆเนี่ย
อืม
ข่าวสารยังเข้าไม่ถึง เราทำงานเนี่ยเราไปให้ความรู้เราไป
อืม
educate เราไปให้คำแนะนำเนี่ยเราจะเป็นคนที่ถูกเรียกบ่อยมาก
อืม
แม้กระทั่งเทรดหุ้นสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
เราจะไม่มีการเทรดทางอินเทอร์เน็ตเราต้องอาศัยโบรกเกอร์ในขณะที่สุดท้ายตอนนี้ลูกค้าสามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้กรณีที่สายมันเต็มหรือว่าอยากจะลองอะไรสักอย่างง่ายๆ
อืม
ทีนี้ยุคตอนนี้ผมก็เลยมองเป็นว่าเราปรับตัวยังไง
อืม
ChatGPT
อ่าใช่มาแรงมากอืม
ChatGPT เข้ามา เราก็ทำการ adapt ทำตัวให้เหมือนกับ ChatGPT ChatGPT ดียังไงคือเขาอยากได้ข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่
พฤติกรรมผู้บริโภคเริ่มแล้ว รู้แหล่งในการค้นหาข้อมูล
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจครับ make decision นี่แหละคือสิ่งที่เรายังต้องช่วยเขาอยู่
อืม
Data ส่งมาให้แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยเอา
อืม
Data ไปแปลผลหรือตัดสินใจเหมือนกัน
อืม
ทีนี้สิ่งที่เราทำคือเรามี AI เข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่
เราเป็น EI
E I โอเคมี
คือ
AI แล้วก็มีเราเป็น E I
EI EI ในที่นี้ของผมนะ ไม่ใช่ของสากลนะครับ
ครับ
คือ emotional information
emotional information
แปลว่าเราต้องอธิบายความรู้สึก ให้เข้าใจ
อืม
ต้องอธิบายอารมณ์ความรู้สึกให้คนเข้าใจว่า ถ้าคุณซื้อ Product ตัวนี้ไป
อืม
แล้วเกิดเหตุการณ์นี้นี่นี่หรือเกิดเหตุการณ์นี้นี่คุณจะเป็นแบบนี้นะครับ
อืม อืม
คนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ คุณรับได้ไหม
อืมอืม
เรามีข้อมูลของประวัติศาสตร์ของการเงิน หรือประวัติศาสตร์ของสิ่งที่เป็นความเสี่ยง
อืม
เช่นอย่างล่าสุดเราเห็นข่าวสตาร์
อืมข่าวสตาร์ใช่
เราจะรู้แล้วว่าที่มาที่ไปเรื่องราวมันเป็นยังไง
อืม
และคุณรับได้ไหมกับการที่คุณเอา investment ของคุณทั้งพอร์ตเนี่ยมาลงที่นี่ที่เดียว
อืม
จะเกิด moment แบบนี้เหมือนเราทำ suitability test ให้กับลูกค้าครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการแบ่งยุคผมก็จะแบ่งจากพฤติกรรมของคน
พฤติกรรมของคน
วิธีการที่เรา deliver ไม่ว่าจะเป็น product หรือว่า method การทำงาน
อืม
เราจะดูจากเทรนด์ของผู้บริโภค
อืม
ในมุมของบริษัทเรานะครับเราจะไม่ได้แบบยึดตำราแบบนี้
อืม ครับ
และต้องเป็นแบบนี้ไปตลอด เพราะความรู้ปัจจุบันครับ3ปีไม่เกิน 5 ปี
อืม
expire หมดอายุ
น่าสนใจมากเพราะว่าโอเคเมื่อก่อนเราแบ่งเป็นตาม gen นะคนชอบคิดว่า gen นี้คือโอเคเรา
ต้องเป็นแบบนี้
น่าจะเป็นแบบนี้พอ gen ทำงานก็อีกแบบนึง
อ่า ใช่
พออายุ40ขึ้นก็อีกแบบนึง60ขึ้นอีกแบบนึงแต่จริงๆแล้วคนที่อายุ60ขึ้นอาจจะเหมือนกับพฤติกรรมช่วงอายุ
ใช่ อาจจะเก่งกว่าเราด้วย
20 ทำงานก็ได้เก่งกว่าเราด้วย
มีบางท่านก็โอ้โหอัดโซเชียลเต็มที่
เออนะการแบ่ง
change
ใช่เชฟเออการแบบแบ่ง generation มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขอะใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่คุณป๊อปบอกอืมมันเรื่องของพฤติกรรม
ใช่ครับ
emotional เพราะว่า Data มันเกลื่อนไปหมดอืมเราสามารถรับรู้แล้วก็มี
ใช่ครับ
emotional กับตัวแปร Data นั้นๆได้ไม่ว่าจะเป็น gen ไหน
ครับ ในมุมของเราคือเราต้องมีการ adapt และ adapt ทิศทางที่เป็น empathy คือการเข้าใจผู้บริโภค ต้องถามมันว่าตลาดที่เราจะไปตลาดกลุ่มไหน generation ไหน
อืม
อย่างที่บอกพอเราวิเคราะห์มาแล้วครับ
อืม
แต่ละ generation เมื่อก่อนเราจะเป็น fix mindset กันว่า
อืม
generation เนี้ยมักจะปฏิบัติแบบนี้
อืม
สมมติผมพูดถึงคุณป้าของผม
อืม
เราจะนึกถึงการส่งสติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์ ซึ่งมันไม่ผิดเพราะมันเป็นวัยอุทิศ
อ่าใช่เออ
เขาจะต้องคิดถึงผู้อื่น แต่วันหนึ่งถ้าเขารู้ว่าเอ้า generation หลานๆบอกว่า ป้าอย่าส่งเลย มันทำให้ distract การทำงานเขา เพราะเขากำลังทำงานอยู่แล้วมีคนส่งมา
เพราะความรู้สึกของ gen นี้กับอีก gen อาจจะไม่เหมือนกันกับข้อความ
คือความห่วงใยมันดีแต่ว่ามันอาจจะไปทำให้
อืม
generation ที่เขากำลังโฟกัสพวก meeting มันนั่งอ่านไลน์ family แล้ว มัน distract จากงานเขาก็จะ
อืม
ignore ไปไม่สนใจไป
อืมอืม
ดังนั้นวันนี้โลกมัน seamless ครับคือผมเชื่อว่าผู้ใหญ่เริ่มเห็นเสียงเด็กเด็กเริ่มเข้าใจผู้ใหญ่เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นครีเอทีฟอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลแล้วไม่ว่า
อืม
TikTok
อืม
Facebook Instagram เนี่ยมันทำให้ทุกๆคนเปิด และยิ่งอัลกอริทึมส่งมาด้วย ว่าคุณชอบแบบนี้ใช่ไหมล่ะคุณดูบ่อย
อืม อืม
มันเลยทำให้ผมเชื่อว่าโลกจะเป็น generation gap มันจะแคบลง
ครับ
แม้กระทั่งภาษาต่างชาติก็จะแคบลงเพราะเราบางทีเราดูฝรั่งโดยที่เขา action โดยที่ไม่ได้พูด กำแพงภาษาก็หายไป ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ๆ
อืม อืม
จะมีความคล้ายคลึงกันทั่วโลก
อืมเข้าใจแล้ว
ประมาณนี้
โอ้โหเพราะว่าโลกยุคเก่ากับโลกยุคใหม่มันแตกต่างเพราะว่ามีในเรื่องของ Data ที่มาสอดแทรกนั่นเองเมื่อก่อนนี้เราอาจจะคิดถึงเรื่องของช่วงอายุนะฮะแล้วก็
อืม
fix ว่าแต่ละช่วงอายุเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แต่ว่าการที่มี Data เข้ามาเนี่ยมันทำให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้กับสำหรับโลกยุคใหม่นั่นเองนะฮะนั่นคืออันแรกโอ้แต่ว่าถ้าเป็นในทำนองที่ว่า
ใช่ครับ
การที่เปลี่ยนแปลงอ่ะคนยุคก่อนจะมาเปลี่ยนแปลงและเข้าใจในโลกยุคใหม่มันมีความยากความง่ายหรือคนยุคใหม่
อืม อืม
จะเข้าใจในโลกยุคเก่าที่อาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงอาจจะยังไม่ได้เข้าใจ Data มาก
ครับ
อะไรคือมันคือสิ่งที่มันแบบโหมันเปลี่ยนแปลงยากเหลือเกินนี่คือสิ่งที่มันยากที่สุดแล้วในการเปลี่ยนแปลง
คือต้องบอกว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมีความเจ็บปวดเสมอ
ทุกการเปลี่ยนแปลงมีความเจ็บปวดเสมอ
<laughs> มีความเจ็บปวด สังเกตทุกครั้งที่เราเปลี่ยน
เออ
วิชาเรียน
อืม
ความถนัด ความถนัดเราจะถูกใช้น้อยลง
อืม
ความชำนาญเราจะถูกใช้น้อยลงถ้าสมมติว่าวันนี้คุณทีมเรียนการเงิน
อืม ครับ
และคุณทีมมีความถนัดในการกดเครื่องคิดเลขหรือพิสูจน์สูตรวันหนึ่งต้องมาเปลี่ยนเป็นเรื่องของภาษาต้องมาเรียนภาษาอังกฤษเยอรมันจีนญี่ปุ่น
อืม โอ้โห
ซึ่งมันใช้สมองในเรื่องของการจดจำและบางทีตรรกะก็ไม่ได้ใช้ถูกไหม
เออ อ่าใช่ อืมอืม
ทำไมถึงเรียกเค้กฝรั่งเรียกเค้กทำไมเราเรียกเค้กทำไมเราไม่ใช้คำอื่น
เออ
มันบางทีเหตุผลมันคือมันไม่ได้เพราะก็เราไม่ได้ทำอาหารแบบนี้
อืม เราเคยทำแบบนี้มา10 20 ปีอยู่ดีมากลายเป็นสิ่งใหม่ๆที่เราอาจจะไม่เคยเลย
ใช่ หรือต่อให้เรามีเหตุผลเพราะเราเป็นสายเหตุผลเนาะคอมพิวเตอร์
อ่า
เราเรียกสมองกล ซึ่ง พอไปใช้หลักการเหตุผลมันรู้สึกว่ามันก็ในการใช้งานจริงมันใช้ไม่ได้ไปบอกไปซื้อสมองกลดิอยากได้
อืม
Core i5 Pentium มันตลกถูกไหม
อ่าฮะเพราะว่าโอเคมันบางอย่างหรือว่าศัพท์หรือบางอย่างกับ
มันใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้
อ่า
กับที่เรียกว่าพฤติกรรมหรือว่ามุมมองของคนแต่ละคน
อ่า อืม
มันไม่เหมือนกัน
ซึ่งผมก็เลยคิดว่าวิธีการทำให้เรา
อืม
เปลี่ยนแปลงเราไม่เจ็บปวด
อืม
คือการใช้คำนี้ครับความอยากรู้สำคัญพอๆกับความรู้นะ
ความอยากรู้สำคัญพอๆกับ
ความรู้
ความรู้แต่ในมุมอีกหนึ่งคือ เราจะทำไงดีให้เรารู้สึกเราอยากรู้
อยากรู้ ซึ่งผมรู้สึกว่ายุคผมโตมาในลักษณะการศึกษาที่เป็นแบบตามหลักสูตรกระทรวง
อ่าใช่
ตามหลักสูตรเขาก็เรียนมาเราก็ต้องเรียนตามนี้
เราน่าจะอยู่วัยเดียวกันเปล่าครับ <laughs> เอาโอเค
พอกันเลยครับ แต่ในยุคที่ผมไปทำวางแผนการเงินการศึกษาบุตรผมได้เห็นว่าหลักสูตรทำไมเขาถึงยอมให้จ่ายแพงหลักสูตรเข้ามาจากเมืองนอกแล้วบางทีเมืองนอกเป็นลักษณะว่าคุณให้ความสนใจอะไร
อืม
คุณไปเรียนนั้น
อืม อืม
อิสระเพราะฉะนั้นคนที่เขาไปโรงเรียนแปลว่าเขาสนใจเรื่องนั้น
อืม
สตีฟ จ็อบส์ไปเรียนวิชาฟอนต์ ถามว่า
อ๋อ
เขาถูกบังคับให้เรียนฟอนต์ป่ะไม่ใช่เขาสนใจว่าไอ้อักษรพวกนี้มันมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่เขาเลยไปเรียนแล้วก็กลายมาเป็นความดังของ
อืม
Apple คือมันมีเอกลักษณ์
อืม
ผมเหมือนกันตอนนี้ถ้าผมอยากจะเรียนอะไรบางอย่างเช่นผมอยากไปเรียนภาษาเกาหลี
อืม
ถามว่ายากไหม ผมว่ามันไม่ได้ง่าย
อืม
แต่ถามว่างานที่เราทำเกี่ยวกับตัวเลขนะ พอเราเห็นว่าเฮ้ยภาษาเกาหลีมันมีเสน่ห์เราลองไปเรียนดู
อืม
ผมก็เริ่มหาเขาเรียกนะ เว็บไซต์สอนฟรีไปลองดูนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความยากคราวนี้ผมเอาชนะด้วยการคำว่าอยากรู้
อืมอืม
มันจะทำให้เราเริ่มอยากได้ความรู้นะ
อืมอืม
วันนี้เราเอาเงินไปฝากไว้ที่หุ้นตัวหนึ่ง
อืม
ถ้าคุณไม่ได้อยากรู้ว่าหุ้นตัวนี้มันมี benefit อะไรมีปันผลไหมผมเชื่อว่าหุ้นตัวนี้ จะทำให้คุณเสียหายได้วันหนึ่ง
อืม
เพราะคุณไม่เก็บข้อมูลอะไรเลย
อืม
หรือแม้กระทั่งกองทุนรวมที่มีผู้จัดการกองทุนดูอยู่
อืม
มันก็จะมี cycle เศรษฐกิจนะครับมี recession เกิดขึ้นอยู่แน่นอนถ้าคุณไม่ได้อยากรู้วงจรเศรษฐกิจวันหนึ่งคุณจะถามว่าทำไมหุ้นมันตกแล้วคุณก็จะออกจากตลาดไปตอนนั้น
อืม
วันที่มันเขียวคุณจะไม่ได้พูดถึงแต่วันที่มันแดงคุณจะเจ็บปวดแล้วคุณก็จะแขยงมัน
อืม
แล้วคุณก็จะเอาชนะไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้มีความรู้ตรงนี้
แล้วพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันยากที่สุดอะให้มันเหมาะกับโลกยุคใหม่มันคุณป๊อปมีเทคนิคไงฮะ
เทคนิคเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาจากตัวเรา
อืม
100% เทคนิคนี้ผมอาศัยความเป็นมนุษย์ครับ
อืม ความเป็นมนุษย์
คือความมนุษย์เพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะผมจะเอาตัวเองอะไปอยู่ในที่ที่มีคน
อืม
growth mindset
คือ growth mindset นะ ฮะ
growth mindset ไม่ใช่ fixed mindset ที่ว่าอย่างนี้คือดีแล้วจะเชื่อว่าอันนี้คือดีแต่ถ้า
อืม
growth mindset เขาจะไม่มีคำว่าดีที่สุด
มัน
พอดี
มีความคิดที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปให้มันดีกว่านี้ได้
ใช่ ใช่จุดที่ผมเริ่มเห็นโลกแบบนี้คือผมไปอยู่ที่ญี่ปุ่น2 ปี ไปทำงานคนญี่ปุ่นคุณทิมคิดว่าเขาขยันไหม
อืม อืม คนญี่ปุ่นเหรอ ก็น่าจะขยันนะ
ขยันมาก
อ่าฮะ
วันเราอะเป็นคนไทยไปอยู่นู่นเราจะเน้นชิล
สายชิลเลยคนไทย
ดู คือคนญี่ปุ่นก็จะชิลนะแต่ถ้านอกเวลาชิลดูซากุระจบคนละคน ดูซากุระคือมันเต็มที่มากเลยครับเขาเต็มที่จริงๆแต่ว่าดูแบบเต็มที่จัดชุดปูเสื่อเตรียมการแต่พอกลับไปทำงานนี่คือเขาจริงจังมากนั้นผมไปอยู่ตรงนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราถูกผลักโดยบรรยากาศ
อืม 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 อืม
วันนี้เหมือนกันเราดูไอดอลส่วนใหญ่เนี่ยผมจบวิศวะใช่ไหมครับผมเห็นคนที่เป็นวิศวะ
ครับ
ย้ายมาอยู่เป็นสายการเงินเนี่ยแล้วทำงานแบบเป็นระบบ แล้วมันทำงานแล้วมันสนุก
อืม
เพราะมันทำแล้วมันเป็นระเบียบเป็นระบบ แล้วมัน tracking ดูได้ ผมชอบ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ growth mindset เยอะ
อืม
วันนี้ผมก็ทำแบบนั้นกับองค์กรของเราครับ องค์กรของเราก็จะเป็นกลุ่มคนที่มี growth mindset เยอะมาก เป็นวิศวะซะส่วนใหญ่นะแต่ว่าคนอื่นก็มาทำนะ
ครับ
แต่โดยหลักๆผมรู้สึกว่าพอเป็นทรงที่เขามี logic นะครับ เราเติมเรื่องของ emotional หรือการทำงานเป็นสไตล์มนุษย์ขึ้น
ครับ
มันกลมกล่อมเพราะฉะนั้นวันนี้เรามองทีมงานเราเป็นเหมือนกับพี่ทีมมีโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ถ้าเขาเป็นโทรศัพท์ที่ตกรุ่นเฟิร์มแวร์เขาอัพไม่ได้
อืม อืม
คุณคิดว่าองค์กรนี้หรือโทรศัพท์เครื่องนี้จะมีอนาคตไหม
สุดท้ายก็โดนโลกใหม่ๆหรือว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่กลืนไป
ถูกต้องนี่คือทำให้เราต้องเปลี่ยนแปลงคือมี
อ่าฮะ
growth mindset up firmware firmware ถูกอัพหรืออยากอัพเองนี่คือตัวองค์กรครับ
อืม โอ้โหมองเห็นภาพชัดมากจากโทรศัพท์ก็คือทำตัวให้เราพร้อมที่จะรับรู้กับหรือว่าเปลี่ยนแปลงกับโลกยุคใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นเองคือเอาสิ่งแวดล้อมเราไปอยู่ตรงนั้นหรือว่าพาองค์กรไปอยู่ตรงแบบสิ่งแวดล้อมแบบนั้นนั่นเอง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับ
โอเคเข้าใจกระจ่างเข้าใจภาพนะฮะจากโทรศัพท์
พอเข้าใจภาพ ครับ
<laughs> โอเคในแต่ว่าในส่วนหนึ่งโอเคในฐานะที่คุณป๊อปก็ทำในเรื่องของวางแผนการเงินนะ
ครับ
อ่าฮะคือถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงเรื่องวางแผนการเงินนะฮะ
อืม
พี่ว่าในสังคมโลกยุคเก่าหรือว่าในเด็กเจนใหม่บางคนก็อาจจะไม่ได้สนใจบางคนก็เริ่มจะสนใจ
อืม
แต่ว่าเราจะวางแผนยังไงให้มันเหมาะกับเหตุการณ์ณปัจจุบันเนี้ยที่มันเปลี่ยนไปแบบเนี้ย
โอเคครับถ้าพูดถึงสายการลงทุนนะฮะ
อืม
ผมเจอแล้วทุกคนมี mindset ที่อยากจะรวย
อืม
อันนี้ผมปล่อยแล้ว mindset ทุกคนอยากรวยแต่ว่า
ทุกคนเลย
skill ของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบางคนเป็น level beginner
อืม
ซื้อเป็นแต่ว่าดูแลไม่เป็น
อืม
เรียกว่า invest แต่ harvest ไม่เป็น ปลูกข้าวนะ invest ปลูกข้าวแต่ไม่รู้ฤดูเก็บเกี่ยว อันนี้คือ point แรก beginner ละ
อืม อืม
หรือ step ต่อมาคือทำเป็นแต่ว่าพอเยอะๆปุ๊บจัดการไม่เป็น
อืม อืม
สมมติคุณปลูกแต่ข้าวบางปีมันปลูกอย่างอื่นได้ด้วย
ครับ อื
แต่เขาไม่รู้ไงตรงนี้ก็จะเป็น
ม
skill อีก skill หนึ่งก็คือสไตล์ที่เป็น advanced คือรู้เองทำเองหมดแต่ไม่มีใบอนุญาต
อ๋อ
คือทำได้ทุกสิ่งแต่ไม่ได้ไปต่อ
อ๋อมันมีหลายแบบนะนะฮะ
ในมุมที่ผมดูนะครับว่า
เออ
ตลาดที่เราดูแลเพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาความรู้
น่าสนใจ
เป็นแบบเดียวแล้วไปคุยกับสามกลุ่มนี้
อืม
บริษัทเราก็เลยต้องทำการ ดูว่าลูกค้าเนี่ยเราจะเชื่อม connect กับเขาตั้งแต่เลเวลไหน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาที่ basic สุดเลยเราต้องทำให้เขาเห็นภาพเหมือนกันแล้ว
อืม
เราเป็น skill fast thinking ครับพูดให้จบมาสมองเราแปลผล แต่ลูกค้าเนี่ยไม่เห็นภาพ เพราะฉะนั้นเวลาเราให้เขา offer อะไรบางอย่างเขาจะแบบขอคิดดูก่อนเพราะเขาไม่เข้าใจเพราะเขาไม่เคลียร์
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราทำ dashboard ให้เขา dashboard เนี่ยมันจะมีวิธีการคือทำง่ายสุดเลยครับคุณทิม
ครับ
งบการเงินส่วนบุคคล
อืม
ถามว่าคำว่างบการเงินชื่อมันฟังไปทางปวดหัว
อืมมันดูแบบเยอะอะดูเยอะ
แต่ผมทำให้มันง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่จะ
อ๋ออ่า
feedback ว่าเออไม่คิดว่ามันง่ายขนาดนี้
อืม
มันต้องมีหนึ่งคือ mindset ก่อนอยากรู้เห็นไหมครับ อยากรู้ปุ๊บมันจะคุยกันมันแล้ว
อืม
skill คือคนเล่าแล้วก็คนฟัง
อืม
ว่าเข้าใจตรงนั้นไหมสุดท้ายคือ tool set mindset skill test tool set สามอันนี้คือสิ่งที่เราเตรียมให้กับเวลาไปทำงานกับลูกค้า
อืม อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเห็นภาพแล้วเขาอยากรู้เนี่ยเราจะทำงาน flow stage ได้เร็วมาก
อืม
นะครับ ซึ่งเราก็จะมีการทำสินทรัพย์รวมว่าเขามีสินทรัพย์เท่าไหร่นะครับจะมีแอนิเมชันขึ้นนะครับ
อืม อืม
เป็นอย่างนี้ก็จะวิ่งอย่างนี้
โอเค
มันจะวิ่งครับ
อืม
และสุดท้ายเราจะรู้ว่าคนคนนี้มันบวมหนี้หรือบวมทรัพย์ ความมั่งคั่งสุทธิเป็นระดับปกติ
อืม
หรือเป็น high net worth
อืมโดยการดูรายรับรายจ่ายเขาบวกลบหักหนี้กันแล้วเฮ้ยเขามีปริมาณทรัพย์สินเท่าไหร่เขามีฐานะการเงินที่มั่นคงไหมดูออกจากงบการเงินนั่นเอง
ใช่ ใช่ ซึ่งงบการเงินเนี่ยมันเหมือนกับเราตรวจสุขภาพเลยครับ
อืม
เราจะเห็นว่า เขาได้เงินมาต่อปีหักกับค่าใช้จ่าย3ตัวเนี่ยรายจ่ายครับ
อืม
รายจ่ายคงที่รายจ่ายผันแปรรายจ่ายลงทุน
อืม
ซึ่ง3ตัวนี้มันจะทำให้เงินเหลือ และเอาเงินนี้ไปเก็บในรูปแบบสินทรัพย์แบบไหน
อืม
นะครับซึ่ง
อืม
เราทำให้มันดูง่ายเหมือนเรา คุยกับคนที่เขา ไม่มีความรู้เลย
อืม
อันนี้แต่ถ้ามีความรู้อยู่แล้วจะเร็วกว่านี้นะครับสุดท้ายครับมันจะเอา Data พวกนี้มาทำเป็นเหมือนตรวจเวทเหมือนตรวจความดันตรวจค่าเลือดจะบอกเลยว่าค่าการชำระหนี้ความมั่งคั่งสุทธิต่อการลงทุนมากน้อยแค่ไหน
อืมตอนนี้สุขภาพเราเป็นไงบ้าง
สุขภาพการเงินเราเป็นไงบ้าง
อันนี้เป็นสุขภาพการเงินนั่นเอง
ใช่ใช่ครับ
อยู่ในขั้นวิกฤตหรือเปล่าหรือว่าสุขภาพแข็งแรง
ใช่ครับ
อ่า
แต่ถ้าคุณทีมอยากรู้ลึกกว่านั้นผมสามารถดูได้ว่า wave ของคุณ wave การเงินของคุณเนี่ยใน12เดือนเนี่ยเดือนไหน wave ใหญ่เดือนไหน wave เบา
เว็บ
wave ในที่นี้คือ
เว็บใหญ่เว็บเล็กเว็บที่นี่คือ
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
บางทีคุณได้ตังมาคุณแปลงสภาพไปเป็นสินทรัพย์สินทรัพย์อาจจะมีหนี้บ้างไม่มีหนี้บ้างค่าใช้จ่ายบางอันอาจจะโถมมาช่วงนี้บ้าง
อืม อืม
เช่นค่าผ่อนรถผ่อนบ้านประกันสุขภาพลดหย่อนภาษีคุณต้องซื้อกองทุนในปลายปี
อืม
เราสามารถ manage ให้ทุกอย่างสงบ เป็นทะเลที่คุณไม่ต้องกลัวว่าเรือคุณจะพัง
ไร้ความกังวลนะฮะถ้าเราวางแผนกันแบบถูกต้องและอย่างมีระบบนะ
ใช่ ใช่ ใช่
อืม
แต่พอเราได้เงินมาเนี่ยหลายๆคนเอาไปลงทุนผมจะทำเขาเรียกว่า portfolio health check แล้ว
Portfolio Health Check
คือเราสามารถที่จะดูว่ากองทุนที่เราไปซื้อครับมันกระจุกหรือมันกระจาย
อืม
ถ้ามันกระจุกกระจุกแบบไหนระหว่างกระจุกประเทศ
อืม
ให้เป็น multination หน่อยไหมหรือกระจุกอุตสาหกรรม
อืม
นะให้เป็น multi industrial หน่อยไหมเพราะว่าจริงโลกมันจะมีวงจรของเศรษฐกิจของตัวมันเองอยู่
มีวัฏจักรของมัน
แต่มันลึกขนาดนี้ถามว่าโรงเรียนสอนไหมครับ
โรงเรียน
ไม่ได้สอน
ต้องไม่ได้สอนนะถึงแม้จะเป็นวิชาโดยตรงก็ไม่ได้โดยตรงมันไม่ได้สำหรับมาใช้
ใช่ โดยตรงเพราะฉะนั้นจริงเนี่ยวิชาเหล่านี้ควรจะ
โดยตรง
มีคลาสพิเศษก็ได้
อืม
คือมันรู้แล้วมันรู้เลยเหมือนปั่นจักรยานครับ
อืม
แต่ว่าสุดท้าย product ที่ออกมาเนี่ยแหละคือมันจะวิ่งไปเรื่อยๆแต่ concept เราได้เราจะมีหลักเขาเรียก
อืม
logic ในการ select คือเหมือนกับคุณจะรู้ด้วยอัตโนมัติว่าคุณเหมาะกับเสื้อสีนี้ในช่วงนี้
อืม
วันหนึ่งคุณอาจอย่างสีน้ำตาลเนี่ยเมื่อก่อนผมไม่ชอบเลย
ครับ
แต่วันหนึ่งผมรู้สึกเฮ้ยผมรู้สึกสงบเวลาใส่สีน้ำตาลสีกรมท่า
อืมอืม
แต่ถ้าเป็นเด็กๆเราอาจจะชอบสีแดงเรารู้ตัวเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเป็นคน select เป็น
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นงานที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่งานเป็นเชิง คุยสอน
อืม
แต่มันเป็นเชิงไลฟ์สไตล์มันเป็นเชิงวิชามนุษย์
อืมอืม
เพราะว่า final น่ะคุณอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบนี้
อืม
เราไม่ได้บอกว่าของอันนี้ดี แต่ว่ามันไม่ตรงไลฟ์สไตล์
เราไม่ใช่ว่าเข้าไปถึงลูกค้าปุ๊บโอเคเราทำกำไรเรา make money เขาอย่างเดียวแต่เราเหมือนกับเราต้องเข้าใจชีวิตเขาด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
นะฮะเพราะมันจะสอดคล้องกับการเข้าใจงบการเงินนะวางแผน
ครับ
wealth มันคือการวางแผนชีวิตเข้าไปในตัว
ครับ ครับเราต้อง optimize risk เขาด้วยในยุค
อืม
VUCA เนี่ยคือเอาง่ายๆยุคที่ความผันผวนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ลูก้า อืม
ต้องคิดว่ามันเป็น new normal เลย
ยุคที่ความผันผวนเกิดขึ้นได้ตลอดเวลามันจะไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะที่ความผันผวนมันน้อยกว่านี้นะฮะมันเพราะว่า
ใช่ครับ
Data มันเยอะขึ้นป่ะ
มันถูก แล้ว คือเราเป็นคนเราเทรดแข่งกับ robot มันจะมีอัลกอริทึมเราเปลี่ยนปุ๊บ
อืม อืม
robot อาจจะเปลี่ยนก่อนเราก็ได้เพราะเราไม่ได้มี Data เยอะขนาดนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันผันผวนอยู่ตลอดเวลา เราจะต้อง optimize risk ให้ได้
อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับก็สามารถหาซื้อที่ Beyond Security ได้สูงสุดถึง 16 บลจ.ด้วยกัน
ใช่ครับแล้วก็ในส่วนของ Beyond Security ครับการลงทุนหรือว่าการซื้อกองทุนรวมครับก็เป็น part หนึ่งในเรื่องของการวางแผนการเงินแต่ก็จะมีอีก part อีกหลากหลายครับเรื่องของการวางแผนการเงินวางแผนประกันชีวิตวางแผนภาษีก็สามารถที่จะใช้บริการของ Wealth Engineer ได้เช่นกันใช่ไหมคุณป๊อป
ครับได้ครับ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณคุณป๊อปมากเลยครับที่ให้เกียรติกับทางรายการ Beyond Wealth ในช่อง Beyond Security เนอะเราได้รู้ในเรื่องของวิธีการทำงานเพื่อปรับตัวเข้าสู่โลกยุคใหม่อย่างมีคุณภาพมากจริงๆต้องขอบคุณคุณป๊อปมากครับผมที่ให้เกียรติทำรายการนี้แล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกว่ารายการ
ขอบคุณคุณทิมมากครับ
Beyond Wealth ครับก็ต้องพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ